สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการตามดีค่ะ รายการที่จะพาทุกท่านนะคะ ไปพบกับเรื่องราวดีๆ ผู้คนดีๆ แล้วก็กิจกรรมดีๆ ไปกับป้องค่ะ
นุชค่ะ
โอ้ช่วงนี้ใกล้สิ้นปี
ใช่แล้ว
แต่ไม่ถึงกับสิ้นใจนะ
เออยัง
<laughs> ถ้าธันวานี่มันถือว่าสิ้นปีจริงๆ แต่นี่คือหืม
ค่ะ ช่วงคาบเกี่ยวนะกำลังกำลัง
นะช่วงคาบเกี่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากจะฝากท่านผู้ชมทางบ้านก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ
การวางแผนทางการเงินค่ะ
ยังไงอะพี่ป้อง
สำหรับการลดหย่อนภาษี
อ่านะ
คือมันเป็นช่วงที่ช่วงนี้ถ้าคุณขับรถอยู่คุณจะได้ยินแต่โฆษณาของ แอลทีเอฟแอล
แอลทีเอสอืม
ทีเอฟ แอล ทีเอฟ
ค่ะ
อย่างเงี้ย อาร์ เอ็ม เอฟ ประกันนู่นประกันนี่เริ่มเข้ามาในชีวิตเรา
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะซื้ออะไรก็ต้องซื้อช่วงนี้แหละค่ะ
อืม
ถ้าคุณไปรอซื้อไกลกว่านี้ คุณก็จะได้หน่วยค่าหน่วยที่ลงทุนที่มันแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้น
อืม
แล้วพอถึงเวลาวันหนึ่งพอคุณต้องขายอ่ะ
ค่ะ
มันจะขาดทุนเอา
อืม นะ ก็ต้องศึกษากันดีๆอืมค่ะ
นะคะ ใช่ เพราะฉะนั้นก็ดูแลการเงินดีๆนะคะ ดูแลถึงอนาคตด้วยค่ะเดี๋ยวไปพบกับช่วงแรกของรายการนะคะ
อืม
ช่วงเพิ่มดีค่ะค่ะช่วงเพิ่มดีนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นช่วงที่มีเรื่องเล่าดีๆเกร็ดเคล็ดลับดีๆมามอบไปกับท่านผู้ชม วันนี้น้องนุชมีเกร็ดเคล็ดลับอะไรมาเอ่ย
มีเรื่องของครีมและโลชั่น ที่เราเชื่อว่าสามารถต้านอนุมูลอิสระได้นั้น เป็นความเชื่อที่ผิดจ้ะ
เดี๋ยวพี่เคยรู้จักแต่ว่าครีมและโลชั่นช่วยทำให้ผิวนุ่ม
อืม
ไม่เคยรู้ว่ามันต้านอนุมูลอิสระได้
อ่า มัน อ่า มันจะมีครีมใหม่ๆที่แบบว่า เออทำให้ชะลอความแก่ต่างๆ นานาเกิดขึ้น ทีนี้มีผลงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยหนึ่งที่ลอนดอน บอกว่าที่เราเชื่อมาโดยตลอดว่าโหยครีมอันนี้ทาแล้วลดเลือน เออชะลอความแก่ได้นั้น จริงๆแล้วมันน้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลย เขาบอกว่าทางเดียวที่คุณจะเอ่อชะลอความแก่ได้นั่นคือออกกำลังกายและรับประทานอาหารที่เหมาะสม
อืม
อืม ที่ผ่านมานั้นพี่ป้องที่เราครีมอย่างนั้นอย่างนี้ตัวไหนตัวไหนดีเออคือนุชรู้สึกว่าในส่วนหนึ่งที่เพิ่มความชุ่มชื้นอะไรแบบเนี้ยคือถ้าเราหวังแค่ว่าโอเค
ประโคมเข้าไป อย่างแพง ไม่ช่วยเลยเหรอ
เราเพิ่มความชุ่มชื้น
อืม
อ่ากระจ่างใสอะไรพวกนี้น่าจะพอได้ แต่ถ้าบอกว่าครีมอันเนี้ยอ่ะสมมติว่าขวดเนี้ยหมื่นหนึ่งชะลอความแก่ทาปุ๊บหน้าเด็ก มันก็มันก็จะมันจะได้เหรอหมายถึงว่า
ต้องโบท็อกอะ
อ่า
หรือร้อยไหมไปเลย
เออ มันก็อาจจะต้องหาวิธีอื่นที่ที่ทำให้เราแบบอ่ะสมมติหย่อนกระชับอะไรไงเราต้องไปจัดการถูกไหมแต่ทีเนี้ยในแง่ของการออกกำลังกายนุชรู้สึกว่าก็ได้ผลจริงๆ
<laughs> เออ
เพราะว่าเนี่ยนุชออกกำลังกายมาแบบเล่นโยคะเรียนบัลเล่ต์ต่างๆนานาหนึ่งปี
อืม
เออคนที่เจอก็จะว่าเอ้ยทำไมดูหน้าเด็กลงทำไมดูแบบกระชับขึ้น
อืม
ซึ่งตรงนี้จริงๆเราช่วยได้มากๆแล้วก็ทำให้เออเรามีทัศนคติที่ดีด้วยอย่างโยคะเนี่ยได้ผลมากๆ
อืม
ได้ผลในเรื่องของ balance mind and body นะคะร่างกายและจิตใจ นะให้เรารู้สึกว่าเออเราแข่งขันกับตัวเองนะเราทำเราค่อยๆไปมันได้ได้เรื่องทัศนคติที่ดีด้วย
อื
อืมไม่ใช่แค่ว่า
ม
ฉันอยากจะต้องผอมฉันอะไรอย่างนี้ตรงนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องของผลพลอยได้ที่ได้มามากกว่า
หรือไปออกกำลังกายโยคะหน้าเนอะอย่างเงี้ยมา
อืม เดี๋ยวนี้เขาก็มีเหมือนกันอ่าเขามีเขามีหลายอัน
อะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาเนาะ มันก็เป็นช่วยกันกระชับกล้ามเนื้อบนใบหน้าได้ด้วย
ใช่แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องลดเรื่องของความวิตกกังวลความเครียดลง
ต้องนอนให้เยอะอย่านอนน้อยแล้วก็อย่าสูบบุหรี่อย่าดื่มสุรา
ให้เพียงพอใช่อืม ใช่ แล้วก็พยายามเอาตัวเองไปอยู่ในในในสิ่งที่หลีกหลีกเลี่ยงพวกเนี้ยอืม
อ่าแต่เขาบอกจริงมีงานวิจัยนะ
ค่ะ
ของสสสบอกว่าการสูบบุหรี่เนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยจะทำให้ใบหน้าแก่เร็ว
อืม ค่ะ อืมซึ่งจริงๆเราก็แก่เร็วอยู่แล้วนะผู้หญิงอะใช่ปะ <laughs>
ตึง มีสารอะไรสิงพี่หรือเปล่า <laughs> แต่พี่ไม่ได้สูบ
เปล่าไม่มีแต่แหมก็ผู้หญิงเหมือนกันแต่ว่า เออเราก็ไม่ได้สูบเราก็ไม่ได้ทานแอลกอฮอล์ทีนี้คือเราก็ต้องเนอะเป็นผู้หญิงก็ต้องดูแลทีนี้ลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนเอ่อความคิดใหม่ว่าหุยฉันจะประโคมครีมนู่นนี่นั่นซื้อมันเลยขวดหนึ่งหมื่นหนึ่งห้าพันอะไรต่างๆนานาลองเอาเงินอะไปซื้อคลาสเรียนหรือว่าไปออกกำลังกายไปวิ่งในในสวนก็ได้แบบที่เออไม่ไม่ต้อง
คือถ้าไม่มีวินัยก็ไปหาโค้ชเอาเอาเงินตรงนี้แหละไปหาโค้ช
เออ อืม ใช่
ที่เป็นเทรนเนอร์
อืม
เพราะการออกกำลังกายพี่ว่ายากที่สุดคือช่วงเริ่มต้น
ค่ะ
ถ้าผ่านช่วงเริ่มต้นไปได้แล้วมันเสพติดแล้วนะ
อืม
มันไปได้เรื่อยๆ
อืมหรือว่าอาจจะหาเป็น role model หรือว่าเป็นพวกรูปต่างๆใน ไอ จี ที่แบบว่าเออดูแล้วโอเค inspire เราเราอยากจะมีหุ่นแบบนี้วันหนึ่งเราอยากจะต้องเป็นแบบนี้ได้ขั้นนี้ประมาณนี้ก็น่าจะช่วยได้อืมค่ะ
โอเค ส่วนเพิ่มดีของพี่
อืมค่ะ
มีข้อคิดดีๆจากหนังสือเล่มล่าสุดของคุณหนุ่มเมืองจันท์
อ่านี่เป็นพี่ป้องที่ชื่นชอบมากเลยใช่ไหมของพี่ป้อง
ใช่จากหนังสือที่ชื่อว่าไม่ใช้ชีวิตไม่ใช่ชีวิตเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงเพิ่มดีค่ะเมื่อกี้พี่ป้องทิ้งท้ายไว้ในเรื่องของหนังสือเล่มใหม่ของคุณหนุ่มเมืองจันทร์
ใช่มีข้อคิดดีๆจากหนังสือเล่มนี้นะคะไม่ใช้ชีวิตไม่ใช่ชีวิตของคุณหนุ่มเมืองจันท์
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ
คือพี่เป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้วอะคุณนิ้วกลมกับคุณหนุ่มเมืองจันท์ก็จะชอบหามาอ่าน
อืม ค่ะ
ที่ชอบอีกอย่างคือมันเป็นบทย่อยๆๆๆที่ซึ่งถ้าเรามีเวลาน้อย
อืม
นั่งรถไฟฟ้าอยู่รถติดอยู่เราหยิบมาอ่านได้ทันที
อืมอ่ะแล้วก็จบในในบทนั้น่อืม
ใช แล้วก็ สิ่งที่พี่ชอบก็คือมันมี quotation
ค่ะ
เป็น quotation ที่สร้างแรงบันดาลใจ
อืม
นะคะพี่ยกตัวอย่างเรื่องแรกของเล่มนี้แล้วกัน
ค่ะ
เขาพูดถึงสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งคือเขาเล่าถึงอัตชีวประวัติของไอน์สไตน์
อืม
เขาบอกว่าไอน์สไตน์เนี่ยเป็นคนให้ความสำคัญกับการทำงานมาก
อืม
นะคะถึงขั้นว่าจำได้ว่ามีองค์กรหนึ่งเนี่ย เชิญเขาไปทำงานเป็นองค์กรที่ยิ่งใหญ่ แล้วสิ่งที่ไอน์สไตน์ขอเนี่ยไม่ใช่ห้องทำงานที่ยิ่งใหญ่
อืม
แต่เป็นโต๊ะทำงานที่ใหญ่
อืม
เพราะเขารู้สึกว่าชีวิตเขามันอยู่ในโต๊ะทำงาน
ค่ะ
อย่างนี้อีกอย่างหนึ่งที่เขาจะขอไว้ควบคู่กันเลยคือถังขยะใบใหญ่
อืม
เขาบอกว่าความสำเร็จที่เขาค้นพบมาได้เนี่ย
ค่ะ
มันเกิดจากความผิดพลาดอันมากมาย
อืม
ความล้มเหลวอันมากมาย
อืม
มันจึงทำให้เกิดความสำเร็จในวันนี้ได้
อืม
ดังนั้นเขาจะไม่กลัวเลยที่จะเกิดความผิดพลาด
ค่ะ
ถังขยะใบใหญ่มีมาได้เลยเขาพร้อมที่จะคิดอะไรขีดเขียนเสร็จแล้วกำขยำแล้วทิ้ง
อืม
พอวันดีคืนดีเออกลับมาย้อนดูบางทีมันอาจจะได้แง่คิดอะไรต่างๆ
อืม
จนเป็นคำกล่าวที่ว่า คนชอบบอกว่าผิดพลาดแล้วมักจะไม่ได้อะไรเลย
อืม
แต่จริงๆแล้วความผิดพลาดอะประโยชน์ของความผิดพลาดคือคุณได้มาซึ่งประสบการณ์
อืม ใช่ค่ะ
นะคะอันนี้คืออันที่หนึ่ง
อืม
แล้วคุณหนุ่มเมืองจันทร์ก็น่ารักมากเลยเอาไปโยงกับอีกเรื่องหนึ่งว่า ดังนั้น สิ่งสำคัญของคนที่อยากจะเรียนรู้จากความผิดพลาดคือคุณต้องกล้าก่อน
อืม
เขาบอกคนเก่งมักจะกลัว
อืม
คนประสบความสำเร็จมักจะกลัว
อืม
กลัวอะไรกลัวจะทำผิดพลาด
อืม
ดังนั้นสิ่งมันจะไม่มีทางสำเร็จเลยถ้าคุณกลัว
ค่ะ
ถ้าคุณกลัวการเริ่มต้น
อืม
เส้น จะยาวได้ขนาดไหนมันต้องเริ่มต้นจากจุดก่อน
อืม
จุดหลายๆจุดมันจึงนำไปสู่เส้นแต่ถ้าคุณไม่ประจุดลงไปเส้นมันจะไปต่อได้ยังไง
ค่ะ อืม
เขาจึงเล่าอีกเรื่องหนึ่งว่าเขาบอกความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของโคลัมบัส
อืม
ไม่ใช่การค้นพบทวีปอเมริกา แต่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของโคลัมบัสอยู่ที่การกล้าเดินเรือออกไปในทะเลที่ว่างเปล่า
อืม แล้วก็ไม่รู้อืมค่ะ
โดยเพียงแค่หวังว่า จะพบแผ่นดินเข้าสักวัน
อืม ก็มี hope นะ มีความหวัง
เชื่อเลยว่าโคลัมบัสคงไม่ได้คิดไว้ก่อนว่ามันจะมีอ่ะก็คงทำการศึกษาแล้วว่ามันน่าจะมีนะ
อืม ค่ะ อืม อืม
แต่มันบอกไม่ได้หรอกยุคในยุคที่โอ้โห
ไม่มีเทคโนโลย
เห็นแต่เวิ้งน้ำอย่างเงี้ยไม่ได้มีดาวเทียมยิงตุ้มลงมาซะหน่อยใช่ไหม
ีอืมค่ะ ค่ะอืม
ทำยังไงมองไปทางไหนคืบก็ทะเลศอกก็ทะเล
อืม
ทำยังไงล่ะก็ได้แต่ออกเรือ
ค่ะ
แล้วอยู่กับความหวังว่าฉันต้องเจอฝั่งเข้าสักวัน
อืม
ดังนั้นถ้าคุณกำลังพายเรืออยู่ในตอนนี้นะคะแม้คุณจะมองไปทางไหนคืบก็ทะเลศอกก็ทะเลขอให้คุณรู้เลยว่าอย่างน้อยคุณต้องภูมิใจที่คุณมีความกล้าที่จะออกเรือ
อืม ค่ะ
แล้วก็ให้อยู่ด้วยความหวังว่าวันหนึ่งคุณจะเจอแผ่นดินของคุณเข้าสักวัน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของแง่คิดจากเล่มนี้ที่ดิฉันได้และดิฉันชอบมากก็คือมีชีวิตต้องใช้
ค่ะ
อย่ากลัว
อืม
แต่ใช้อยู่บนฐานของศีลธรรมจรรยานะ
อืมอืม
และอยู่บนฐานของการที่ไม่เดือดร้อนใคร
ค่ะ
นะคะแล้วก็ความกล้าเท่านั้นละที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้
อืม อืม โอ้โห นะ วันนี้รายการเรามีแต่เรื่องดีๆนะพี่ป้องนะ
อืม
ว่าแต่ช่วงเพลินดีบ้าง เป็นยังไงบ้าง
ก็จะพาไปที่สถานที่ที่เรารู้สึกว่ามันมันโอเคอะ
เออ
เรารู้สึกว่าโอเคนะท่านผู้ชมรู้สึกยังไงต้องไปลองดูกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพลินดีสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปย้อนชมภาพในงานสานต่องานพ่อสร้างที่จัดขึ้นที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตกันค่ะ ซึ่งงานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง แปด ธันวาคมที่ผ่านมา ภายในงานมีอะไรบ้างนั้นไปชมบรรยากาศในงานที่เราได้ประมวลมากันเลยค่ะ โดยงานสานต่องานพ่อสร้างได้จัดขึ้นมาต่อเนื่องเป็นปีที่ แปด แล้วค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์ที่จัดขึ้นก็เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ซึ่งในปีนี้ทางฟิวเจอร์พาร์คได้จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ อ่านตามรอยพ่อ โดยได้เผยแพร่พระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถทางด้านศิลปะและวรรณศิลป์ผ่านกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดแสดงพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมถึงนิทรรศการเอกองค์ศิลปินแห่งสยามที่มีการจัดแสดงสำเนาภาพจิตรกรรม สำเนาภาพถ่ายฝีพระหัตถ์และยังมีการจำลองห้องสมุดวรรณศิลป์จากหออัครศิลปิน ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเรามีโอกาสได้เห็นไม่ง่ายเลยทีเดียว นี่เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวความอัจฉริยภาพของพระองค์เท่านั้นนะคะ ต้องถือว่าพวกเราโชคดีกันมากๆ ที่ได้เกิดมาในประเทศไทย และได้อาศัยอยู่ใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ และนี่ก็คือทั้งหมดของเพลินดีในสัปดาห์นี้ พักกันสักครู่แล้วกลับมาติดตามตามดีในช่วงต่อไปค่ะ
ค่ะช่วงดูดีวันนี้นะคะ เราก็มีผู้ที่กระทำการทางสังคมที่เป็นผู้ต้องบอกว่าทำความดีอย่างหนึ่งแหละในรูปแบบหนึ่งเป็นรูปแบบที่เวลาเราไม่ค่อยนึกถึงทั้งๆที่มันเป็นความปรารถนาของเด็กและวัยรุ่น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่แล้ว
นั่นก็คือการไปสอนดนตรี
อืม
และการนำเครื่องดนตรีไปบริจาคให้ตามชุมชนต่างๆ
ใช่แล้วค่ะ ก็นั่นก็คือคุณแอมศิริพรพรหมวงศ์นะคะ ซึ่งมาจากกลุ่ม Music Sharing นะคะ ก็จะเข้าไปลงพื้นที่ตามชุมชนต่างๆอืม
ค่ะจะเป็นยังไงเรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในช่วงดูดีค่ะ
ค่ะ ในช่วงดูดีวันนี้ค่ะ เราอยู่กับคุณแอมศิริพรพรหมวงศ์ค่ะ คุณครูอาสาจาก Music Sharing ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Music Sharing คืออะไรคะ อันดับแรกเลยถามเลยอยากรู้
คือเป็นการรวมตัวกันของคนที่ชอบดนตรีค่ะชอบเล่นดนตรีชอบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ระดมเครื่องดนตรีไปให้เด็กๆทีแรกไม่ได้คิดอะไรก็แค่ทำแบบโปสเตอร์แบบโง่ๆ <laughs> ขึ้นมาเพราะว่ามันมีเด็กที่เราสอนแอมเคยไปทำกิจกรรมกับเด็กบนดอยค่ะเด็กชาวเขาแล้วก็พอดีหลังจากที่เขาเรียนจบมหาลัยเนี่ยเขาก็อยากกลับไปเป็นครูที่บ้านครูสอนดนตรีตอนที่เราทำกิจกรรมเราก็รู้สึกว่าโห
อื ม
ดีจังเลยเรารู้จักเขามาตั้ง เจ็ดแปด ปี แล้วก็สิ่งที่เราเคยทำกิจกรรมกับเขาต่อเนื่องเนี่ยสุดท้ายเขากลับไปอยากพัฒนาบ้านตัวเองแอมก็เลยทำโปสเตอร์แบบง่ายๆมากเลยแล้วก็แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะทีแรกแล้วก็หลังจากนั้นก็เหมือนกับว่าคนสนใจเยอะมากคนแชร์เยอะมากคนโทรเข้ามาเยอะมากแล้วเราก็
อืม
เหมือนตั้งรับไม่ทันคือไม่รู้ว่าเฮ้ยยังไงดีแล้วของมันก็ล้นนะคะคือ
อืม
ของที่เขาต้องการกับของที่คนจะบริจาคมันเยอะเกินทีนี้ก็เลยมีเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติที่เป็นครูอาสาสอนที่คลองเตยเขาสนใจเขาก็เลยขอเครื่องดนตรีเนี้ยค่ะไปที่คลองเตยแล้วก็มันมีพื้นที่อีกที่หนึ่งคือบางซื่อเขาก็ขอไปด้วยแล้วก็เขาก็บอกว่าเออแบบมีครูที่สอนดนตรีได้ไหมพอดีแอมกับน้องๆที่ที่อยู่ในกลุ่มอะค่ะก็เป็นนักดนตรีส่วนใหญ่
อืม
เราก็เลยไปช่วยสอนทุกวันเสาร์ค่ะก็สอนมาประมาณเกือบเกือบสองปีแล้วมั้งคะปีกว่า
อืม
ชุมชนที่เราไปสอนตอนนี้อยู่ที่คลองเตยและมีที่อื่นด้วยไหมคะ
ค่ะ มีชุมชนบางซื่อค่ะก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นแค่เป็นสลัมเหมือนกันแต่ว่ามันไม่หนักเท่าคลองเตยค่ะแล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็จะเป็นวัดปลกเป็นเด็กมอญค่ะ
อ๋อ อืม
อืม
ซึ่ง ย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยแต่ว่าเขาไม่มีสัญชาติค่ะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ครูจีจี้คนที่เป็นชาวฝรั่งเศสเข้าไปสอนอยู่ค่ะ
อืม อืม
อืม ทีนี้มีมีอะไรหรือว่ามีใครเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะทำจะให้เราอยากทำงานตรงนี้ไหมคะ
อืมจริงๆมันน่าจะเป็นเรื่องแบบดนตรีและเสียงเพลงมากกว่ามั้งคะคือเราชอบเพลงชอบฟังเพลงแล้วก็
อืม
ชอบเล่นดนตรีมาตั้งแต่เรียนนะคะ
อืม
คืออาจจะคือเรียนกับสิ่งที่ชอบมันอาจจะไม่ตรงกันก็ได้นะคะ
อืมค่ะ
ค่ะแต่ว่าทีนี้คือเราฟังเพลงอ่ากลุ่มหนึ่งชื่อกลุ่ม Playing for Change นะคะ
อารู้จักเหมือนกันค่ะ
ใช่ใช่ค่ะที่ที่เขาทำเพลงของของของอเมริกาที่เขาทำเป็นมิวสิกวิดีโอแล้วก็เดินทางถ่ายทำทั่วโลกอะค่ะเช่นเอาเพลง
อืม อืม
Stand By Me Imagine
ค่ะ อืม
One Love ของ บ๊อบมาเล่ของ
อืม
จอห์นดีแลนอะไรพวกนี้ค่ะเขาก็เขาก็ทำเพลงพวกนี้ขึ้นมาแล้วก็เอาเพลงให้กับพวกคนข้างถนนคนคนดนตรีข้างถนนมาร้องเพลงเดียวกัน
ค่ะ อืม
ทั่วโลกอะค่ะแล้วก็ตัดมาเป็นเพลงเดียวกันแล้วก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงในในโลกโซเชียลมีเดียใช่ไหมคะใน
อืม
YouTube ทีนี้เขาก็เป็นเป็นกลุ่มคนที่สร้างเพลงนี้ขึ้นมาแล้วก็เขาก็ทำโรงเรียนดนตรีให้กับเด็กแอฟริกา
อืม
บราซิลเนปาล
อืม
ตอนนี้เขาก็มาเจอเราที่เมืองไทยเหมือนกันคือมัน
อ๋อค่ะ
คือแต่ก่อนเมื่อประมาณสักห้าปีที่แล้วเนี่ยแอมชอบชอบดู เอ็ม วี เขามากแล้วรู้สึกว่าเขาอยู่ที่แบบคือมันห่างไกลกันมากอ่ะ
ไป
อืมใช่
มัน
เอื้อมไม่ถึงอะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ว่างั้นเถอะ
มันเอื้อมไม่ถึง
คือนุชเคยเคยนุชชอบดูเหมือนกันเปิดดูนี่คือแบบโอ้โหนี่คือพูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยคือ
ใช่ใช่ค่ะ โหแบบชอบมากชอบมากค่ะ
เอาเป็นพวก street เอาเป็นพวกแบบคนต่างๆที่ก็แล้วแล้ว
เตะใช่ค่ะ คนต่าง
blend กันได้แบบ
ๆมาร้องเป็นเพลงเดียวกัน่เขาก็เดินก็เขาเป็นอ่าโปรดิวเซอร์ค่ะ
ใช ค่ะ อืม
เป็นโปรดิวเซอร์ทำรายการทีวีอย่างเงี้ยแหละค่ะ
อืม
ค่ะคราวนี้กลับมาเรื่องเราดีกว่า
อืม
Music for Share เนี่ยนะคะ
ค่ะ Music Sharing Sharing ค่ะ
ใช่ไหมคะ Music Sharing โทษทีค่ะ อันนั้นเอออันนั้น for share อีกอย่างหนึ่งนะ <laughs> Music Sharing เนี่ยอยากทราบว่าที่บอกว่ารับบริจาค
ค่ะ
เอ่อเครื่องดนตรีด้วย
อือหือ
เครื่องดนตรีส่วนใหญ่ที่เขาบริจาคมานี่คืออะไรอะคะ
โอ้กีตาร์อูคูเลเล่
อ่าฮะ
คีย์บอร์ดตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะกลองชุดก็มีค่ะ
อืม
แล้วค่ะ
ตอนนี้มีหมดค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้ก็คือไปสู่เด็กๆ ให้เด็กๆได้ลองทำแล้วมันมีอันไหนอีกไหมคะที่เด็กๆอยากเล่นแต่ว่ามันยังไม่มีการบริจาคเข้ามา
ใช่ ใช่ เออ
อืม
แอมว่าสิ่งที่ยากเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เครื่องดนตรีค่ะแต่เป็นครู
อ๋
อ
<laughs> ใช่ค่ะคือ
ืม
อ
เครื่องดนตรีเนี่ยมันเป็นมันเป็นลักษณะมันเป็นอะไรที่ใกล้กับคนนะคะคนส่วนใหญ่ก็ชอบเล่นดนตรีอาจจะ อ่าช่วงวัยรุ่นอย่างเงี้ยเล่นจีบสาวบ้างเล่น <laughs> อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอยากเป็นศิลปินอยากจะร้องเพลงอะไร
ค่ะ
อยากจะลากกระเป๋าเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อย่างเงี้ยอ่า อย่างผู้ชายเขาก็จะรู้สึกว่ามันดูเท่ดีเวลา
อ่าฮะ
อืม
เป็นแบบนี้แล้วผู้หญิงก็อาจจะชอบอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่
ค่ะ
ก็อาจจะประมาณนั้นทีนี้แต่ว่าคนส่วนใหญ่จะอดทนในการฝึกเล่นดนตรีเนี่ยมันยากโดยเฉพาะช่วงหนึ่งที่อูคูเลเล่มันฮิตใช่ไหมคะ
า
อืม
ก็จะมีอูคูเลเล่เยอะมากแอมได้อูคูเลเล่บริจาคมาแบบ เกือบสี่สิบห้าสิบตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ปัญหาคือ
อืม
ไม่มีครูที่จะมาสอนที่สม่ำเสมอค่ะเช่นแบบ
อืม
แอมรับครูอาสาคือเราเนี่ยไม่มีรายได้ไม่ไม่คืองานเนี้ยมันมันเป็นโปรเจกต์อาสาทั้งหมด
อืม
เพราะฉะนั้นครูที่มาคือจะต้องแบบ จะต้องสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นการเรียนดนตรีมันจะเรียนแค่หนึ่งวันไม่ได้คือมันมันจะทำแล้วจบเหมือนไปทำงานศิลปะหนึ่งวันสอนเสร็จสามชั่วโมงแล้วแยกย้ายอย่างเงี้ยไม่
อืม
อืมอืม
ได้ การเรียนดนตรีมันจะต้องต่อเนื่องอะ
อืม
อือหือ
ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือความอดทนของครู
อืม
อืมก็จริง
อืม
ใช่ค่ะทีนี้
ค่ะ
แล้ว
เนี่ยค่ะเนี่ยยากมาก
ค่ะแล้วบวกกับอีกอย่างคือบรรดาคนที่เป็นครูสอนดนตรีจริงๆก็จะมีจ็อบเยอะ
ใช่ค่ะ
อืม
จ็อบทั้งศิลปินจ็อบทั้งการเป็นครูวันเสาร์อาทิตย์อีกอะไรอย่าง
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
เงี้ย
แล้วจริงๆคนที่เป็นนักดนตรีเขาไม่ค่อยอยากเป็นครู <laughs> เขาอยากเล่นดนตรี
อืมอืม
จริงก็จริงเนาะ
<laughs> คือน้องๆที่มาช่วยเนี่ยทุกคนทุกคนมีวงดนตรีของตัวเองค่ะทุกคนเล่นกลางคืนทุกคนไปเป็นครูเพื่อบางคนก็อยากเลี้ยงชีพบางคนก็ชอบสอนอาจจะสอนบ้างแต่แอมคิดว่า
อืม
คือที่เท่าที่สัมผัสได้คนที่เป็นนักดนตรีจริงๆเขาชอบเล่นดนตรีมากกว่าสอนค่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นการสอนมันมันค่อนข้างยากเพราะว่ามันมันต้องหาคนที่ชอบจริงๆค่ะคนที่ใส่ใจว่าเขาอยากจะสอนจริงๆ
อืม
และแถมต้องมีจิตสาธารณะ
อะไรเงี้ย
ใช่
ใช่คือตอนนี้เราตั้งใจว่าเราจะพยายามให้เด็กคนที่ค่อนข้างแบบมีแววอะไรอย่างเงี้ย
ด้วย
อืม
เห็นแววแล้วก็สอนยังไงให้เขากลับมาสอนต่อเราก็จะได้หนีไปเที่ยว <laughs> อะไรอย่างงี้ปัญหาของที่นี่เนี่ยคือพ่อแม่ทำงานหนักไม่มีเวลาดูลูกเพราะฉะนั้นลูกเนี่ยจะอยู่ตามที่ที่ต่างๆคือหนึ่งคือสนามฟุตบอลโอเคยังดีมีร้านเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหน้าโรงเรียนเก่าเนี่ยก็จะเป็นแบบพื้นที่ดมกาว
ค่ะ อืม อืม อืม
อ๋อ
ซึ่งแบบเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผู้ปกครองเขาห่วงก็คือเขาจะทำยังไงให้ลูกเนี่ยแบบ
อืม
อื
รอดพ้นมาจากวิกฤตในช่วงวัยรุ่นเพราะว่าเชื่อว่าช่วงวัยรุ่นมันเป็นช่วงจุดเปลี่ยนของของ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เราอะค่ะ
อืม
กว่าจะผ่านช่วงชีวิตวัยรุ่นคืออย่างน้อยเนี่ยเราเราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ใช่ไหมคะคือเรื่องอยากลองอยากทำแบบนี้เรื่องพวกอบายมุขเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมาก
อืมค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้เรามีการติดตามผลไหมว่าโอเคพอเราเอาดนตรีเข้าไปแล้วเนี่ยเด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้นไหมหรือว่าเอ่อมีทัศนคติเปลี่ยนแปลงไปไหม
อือฮึ ค่ะ โอ้เยอะเยอะมากคือคือที่แรกครูเนี่ยแทบจะไม่ได้สอนเลยเพราะว่าคือเด็กลักษณะชุมชนคลองเตยใช่ไหมคะคือเรื่องความรุนแรง
อืม ค่ะ
หรือภาษาวัยรุ่นก็เกลียนอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> คือแบบว่าต้องต้องสู้กับเด็กหมายถึงว่าเราต้องเกลียนให้เท่าเขา <laughs> ใช่
อืม อืม <chuckles>
คือต้องต้องมีต้องมีศิลปะ
วิธีรับมือเนาะ
มีของ
ในการใช่ค่ะมีศิลปะในการคุยกับ
อืมอา ค่ะ
มีของไปแลกเปลี่ยนกัน
เขา
อืม
คือแรกๆปัญหาของการเรียนคือมันเป็นภาวะเรื่องความรุนแรงจนเคยชินนะคะ
อืม
เวลาที่เกิดการกระทบกระทั่งกันนิดเดียวการพูดกันเดินชนกันเหยียบเท้ากันเอามือแกว่งไปหรือแย่งของกันอะไรเงี้ยแป๊บเดียวพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยคือ
อืม
คือความรุนแรงคือการต่อยกันถีบกันนี่คือเร็วมาก
อืม อืม
แรกๆนี่คือต้องห้ามมวยก่อนแล้วก็มาตั้งกติกากันห้ามมวยตั้งกติกาแบบใช้เวลาปรับสภาพอย่างเงี้ยนานมาก
อืม อืม
จนกระทั่งเขารู้สึกว่าเขาชอบดนตรีจริงๆเขาอยากเรียนช่วงหลังนี่คือเรื่องการตีกันคือน้อยมากแต่เรื่องการด่ากันแบบหยาบๆคายๆในภาษาเด็กนี่คืออันนี้ต้องต้องทำใจค่ะเพราะ
อืม
เป็นเรื่องปกติไปแล้ว
ว่าเป็นเรื่องปกติ <laughs> ไอ้คำหลุดหลุดออกมานี่คือแบบว่ามันมันเป็นภาษาเด็กที่เราเราอยู่กับเขาแค่อาทิตย์ละวันเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดค่ะ
อืม นะ
เนาะ
อืมค่ะ
อือหือ
คือการเปลี่ยนแปลงเริ่มจุดเล็กๆถ้าเราไปแบกทุกอย่างว่าเราจะต้อง
อืม
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนทุกอย่างบางทีมันนอกเหนือการควบคุมของเราไป
อืม ใช่ค่ะ
อืม
จริงๆเนี่ยคือพี่รู้สึกว่าการการเริ่มที่เปลี่ยนสิ่งแรกคือเปลี่ยนโดยการกล่อมเกลาจิตใจให้
อืม
ให้ซอฟต์ลง
ค่ะ
ให้เอ่อมีความอ่อนหวานของดนตรีเข้าไปแทรกซึมในหัวใจและทำให้เขามีความสุขกับการดำเนินชีวิตมีแรงบันดาลใจทำอะไรต่อพี่ว่าโอเคละ
อือหือ อืม ใช่ใช่ นั่นคือเป้าหมายเราเลยค่ะ
ค่ะ
อื
<laughs> จริงๆ
อืม
มเนาะ
ก็ก็ต้องการแค่นี้เพราะว่าเราคิดว่าเราไม่สามารถทำแค่นี้แล้วเปลี่ยนทั้งชีวิตเขาได้อะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงชีวิตหนึ่งที่เราเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าพาเขาออกไปเห็นสิ่งที่มันที่มันมากกว่าชุมชนเขาอะค่ะที่เป็นอยู่อะเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอยากจะมีแรงบันดาลใจในการทำอะไรก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
เด็กหลายคนก็แบบเราก็คุยว่าเนี่ยคือสักวันหนึ่งเนี่ยครูเนี่ยไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้แน่นอน
อืม
คือตอนนี้แค่วันเสาร์ก็ขี้เกียจมาสอนแล้วนะ <laughs> คือแบบว่าคือแบบว่าเนี่ยวันเสาร์เนี่ยอยากหยุดนะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันเป็นวันหยุดใช่ไหมจันทร์ถึงศุกร์ต้องทำงานเพราะฉะนั้นต้องรีบเรียนให้เร็วแล้วเราก็ต้องกลับมาสอน
อื ม
อืม
อืม
น้องๆอะไรเงี้ยแล้วหลายคนก็ตั้งใจว่าโอเคผมจะเรียนให้ให้เก่งอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยอืม
คราวนี้กำลังรู้สึกงี้ว่าเราเข้าเป็นกองทัพเข้าไปนะเป็นกองทัพแล้วไปพัฒนาเขา
ค่ะ
อืม
การถอนกำลังเนี่ย
ใช่ใช่
plan การถอนกำลังยังไงให้เขายังอยู่ได้
อืม
ให้เขายังคงดำเนินการโครงการดีๆอย่างนี้ต่อไปได้เพื่อน้องๆเขา
อืม
plan ไว้ว่ายังไงคะ
โหอาน่าจะหลายปีค่ะเพราะว่าตอนนี้คือเขาเด็กที่โตที่สุดที่อยู่กับแอมก็สิบสี่อายุสิบสี่คือถ้าเขาผ่านม หกไปได้แล้วก็เขาสามารถเข้าไปเรียนคือบางคนที่ชอบดนตรีจริงๆนะคะเราก็สอนทฤษฎีเข้าไปด้วยสอนตัวโน้ตสอนอ่านโน้ตคือสามารถที่จะสอบเข้ามหาลัยถ้าเขาเรียนเขาถ้าเขาอยากจะเรียนต่อให้ด้านนี้จริงๆอะไรเงี้ยเราก็หาครูที่แบบที่เป็นครูสอนดนตรีแล้วเรียนจบดนตรีมาแล้วก็ก็กะว่าจะ
อ่าดีจัง
train เขาแล้วเพื่อให้เขาเข้ามหาลัยซึ่งคนที่แบบโตที่สุดสิบสี่ก็สิบ สิบแปดใช่ไหมคะต้องเข้ามหาลัย
อีกสี่ปี
อีกสี่ปี <laughs> เข้ามหาลัย
เอ่อเด็กสมัยนี้สิบเจ็ดก็เข้าแล้ว
อะไรก็ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรแล้วก็ไม่รู้ว่าคนที่เราคาดหวังไว้ว่าจะเป็นอย่างนี้เขาจะเป็นหรือเปล่า
อืม ค่ะ
อืมก็
<laughs>
อืม
ใช่เนอะ
แล้วมันคือเด็กวัยรุ่นนะคะเราเอาแน่เอานอน
เนาะ ค่ะ
สุดท้าย
อืม
ยากมาก
ก็ต้องดูทางของเขาเอง
ใช่
อืม
ให้เขาเลือกทางเขา
ใช่ค่ะก็ต้องลองดูกันต่อไปค่ะ
ค่ะท้ายสุดค่ะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งเผื่อท่านผู้ชมทางบ้านอยากมีส่วนร่วม
อือฮึ อืม
ในการทำ Music Sharing ตรงนี้
คืออย่างโครงการที่เราทำอะค่ะบอกเลยว่าเราเริ่มง่ายมาก คือเวลาที่เราจะทำอะไรให้ใครเนี่ยบางทีเราไม่ต้องคิดเยอะอะค่ะเรารู้สึกว่า เรามีสิ่งนี้นะเรามีวิชาความรู้เรื่องนี้เราก็สอนหรือบางทีกิจกรรมที่แอมทำก็คือสอนเด็กถ่ายภาพ
อืม
คือเด็กชอบมากกับการอ่ะเอากล้องไปแล้วก็สอนวิธีการกดชัตเตอร์ กดชัตเตอร์แบบนี้แบบนี้สอนอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บคือเขาสนุกกับกับสิ่งที่ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะทำอะไรก็ตามที่เรามีอยู่ กับเราอะค่ะอาจจะใช้เวลาแค่นิดเดียวในการใช้ความรู้ของเราสอนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
คือมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กอีกหลายคนคือได้เยอะมากคือไม่ต้องไปทำแบบไม่ต้องคิดว่างานอาสามันจะต้อง ไปหาคนนั้นไปหาคนนี้มันต้องยิ่งใหญ่มันต้องไปหามูลนิธิอะไรอย่างเงี้ยคือแอมคิดว่าการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็สิ่งที่เรามีอยู่ทำแค่นี้มันก็จริงๆเราทำได้ค่ะ
โอเควันนี้ต้องขอบคุณคุณแอ
อืม
ค่ะ
มมากเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
โอเค
ก็เป็นการมาเผยแพร่แล้วก็
อือหือ
แลกเปลี่ยนกันถึงพื้นที่ใหม่ๆที่ถ้าท่านอยากจะตามดีทำความดีแบบที่คุณแอมทำเนี่ยก็ตามดีได้ด้วยกันเนี่ยค่ะติดต่อเข้าไปใน
อืม ค่ะ อืม
Music Sharing นะคะจะด้วยการบริจาค เครื่องดนตรีจะด้วยการบริจาคเวลาของตัวเองอย่างสม่ำเสมอที่ไปช่วยสอนน้องๆในสองชุมชนนี้หรือจะด้วยการแนะนำชุมชนใหม่ๆที่ที่สามารถมีทีมงานมาให้ด้วยได้
อืม ค่ะ อืม ใช
อืมอื่ม
ด้วยนะ ไปการเปิดพื้นที่ใหม่ๆไปด้วยกันกับ Music Sharing ก็ยินดีนะคะติดต่อได้ตามด้านล่างนี้นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณแอมมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้รายการตามดีนะคะก็ได้พาทุกๆท่านนะคะผ่านช่วงเวลาดีๆไปกับเราทั้งสองคนค่ะ
ค่ะ แล้วคุณผู้ชมนะคะ สามารถติดตามรายการตามดีได้ทางช่องกรุงเทพธุรกิจทีวีค่ะ
ค่ะหรือติดตามรายการของเรานะคะได้ผ่าน Facebook ด้านล่างนี้เลยนะคะมีอะไรไปกดไลค์แล้วก็ฝากข้อคิดเห็นต่างๆมีอะไรนำเสนอเขียนได้หมดเลยเต็มที่เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังไงมาพบกับเราทั้งสองคนได้ใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ